ดวงประจำวันที่ ห้า เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คนเกิดวันเสาร์ การเงิน ช่วงนี้กระแสเงินหมุนเวียนรวดเร็ว แม้จะได้เงินมามาก แต่ก็มีเหตุให้ต้องจ่ายมากเช่นเดียวกัน กระทบต่อการเก็บเงินออมของคุณอยู่บ้าง ความรัก คนมีคู่ ดีขึ้นกว่าในอดีต มีการปรับตัวเข้าหากันมากขึ้น คนโสด มีเกณฑ์ได้พบคู่แท้จากความใกล้ชิด แม้ว่าจะต้องใช้เวลาสักพัก แต่ความรักนี้มีโอกาสพัฒนาแบบจริงจังมาก การงานค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ แม้จะดูช้า แต่คุณก็ก้าวไปข้างหน้าได้เรื่อยๆ ไม่มีถดถอย อาศัยความใจเย็น ค่อยคิดค่อยทำ ไม่นานก็ถึงจุดหมาย